วันนี้ผมจะมารีวิวทีมปลา AoE ครับ ก็คือเป็นปลา damage กลุ่ม จริงๆทีมเขาโอเคเลยนะ มีแกนมาแฟนก็เอียวิงสามตัว เป็นทีมปลาที่ค่อนข้างน่าน่ากลัวเลย แล้วก็ ยิ่งตัวหลังมี rune ไอ้บัตรลัฟด้วยด้วยด้วยเนี่ย เดี๋ยวสังเกตดูครับ มันยังดูดเลือดแรงอยู่นะ เหมือนเขายังไม่ได้แก้ ผมเป็นทีมที่น่าสนใจครับเลยมารีวิวดู ก็ถ้าเจอทีมแบบนี้ผมก็ต้องภาวนาให้เกาะผมขึ้นครับ ไม่งั้นลำบาก อ่านี่ครับครับตีสี่สี่สามตัวโหดนะ เท่ากับทำ damage ร้อยยี่สิบเนี่ย วิธีการคือผมก็ต้องใส่เกาะตัวแรกอย่างเดียวครับโหลดเกาะตัวแรกค้ำครับ เขาตีมาเขาก็สะท้อนครับ ผมทำได้แค่นั้นเลย ผมพูดเลย อ่า เนี่ยครับ นี่การไม่ขึ้นเลยนะจริงๆ เกาะไม่มาแล้ว ผมก็จะเริ่มลำบากครับ นี่ผมก็ต้อง อ่ะ ปุ๊บ เรียกเกาะครับ ผมเริ่มผมใช้สกาเรียกเรียกเกาะ turn นี้เขามีฝามจี้ครับ ซึ่งมีโอกาสตีผมตายสูงมาก โอเคเขาเปลี่ยนการ์ดครับ เอาโกด้ายัด โอเคครับ เขาเลือกที่จะเปลี่ยนการ์ดมาเพื่อโถมตัวหน้าผม แล้วเขาก็กำจัดการ์ดที่ไม่ได้ใช้ทิ้งให้การ์ดมันวนน้อยลง ผมก็เปลี่ยนการ์ดบ้างครับ อ่า โอเคครับ โคทาโร่ได้ผลอยู่โชคดีไป ถ้าผมโคทาโร่ไม่ดีแบบเสียจี้ฟรีผมก็แพ้นะ ผมบอกเลย ถ้าดวงแย่ๆก็มีอยู่ นี่ครับ โอ้โห เอียวิงครับ นี่ครับ ดูดเลือดด้วยตัวหลังอย่างโกงครับ นี่ครับ ผมก็ เขาพยายามหลอยผมทุกตัวครับ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยครับ ผมก็ใส่กอครับ ตอนนี้ยังดีครับ จัดเรียงการ์ดทันแล้วฮิวฮิวตัวหน้าครับ ผมก็ใส่เกาะกับพิษเข้าไปเรื่อยๆครับ คือเขาก็ต้องตีครับ ถ้าเขาไม่ตีไถผมเขาก็สู้ลำบากครับ เพราะถ้าไม่ตีไถผมเนี่ยเขาก็จะโดนพิษเผาจนตายครับ โอเค โชคดีครับ turn นี้โดนโกด้าไปครับเหลือสองจี้ทำอะไรไม่ได้มากครับ โอเคครับ น่าจะจบแล้ว เพราะว่าอันนี้เป็นผลจากที่ใช้นีนีโม่ครับ confuse มันเลยขึ้นเยอะ คือถ้าเราเจอทีมที่มีนีโม่ครับ ถ้าใส่เกาะโหลดยื้อไปได้ก็ก็โอกาสชนะสูงครับ เรียบร้อยครับ ผมก็ AoE กลับบ้าง โอเคครับ จบครับ เรียบร้อย ก็ถ้าเจอทีมแบบนี้ก็ต้องพยายามยื้อเกมครับ คือถ้าเราเป็นทีม damage แล้วไปเจอทีมปลาแบบนี้ ถ้าเราตีเร็วสู้เขาไม่ได้เราก็แพ้ครับ ถ้าเราเป็นทีมมีเกาะแบบผมก็ ต้อง รีดเกาะให้ได้ ต้องให้การ์ดมันขึ้นนะครับ ไม่งั้นก็จะแพ้เหมือนเหมือนกัน อันนี้มารีวิวทีมน่าสนใจ สวัสดีครับ